ภาพกระต๊อบที่โดนไฟไหม้นะครับ นี่ของเครื่องใช้ที่อยู่ในกระต๊อบก็โดนไหม้ไปด้วยเลยนะครับ คนสมัยก่อนก็จะมุงหลังคากันแบบนี้เลยนะพี่ก็จะใช้ใบชนิดนี้เลยนะ ปัจจุบันใบชนิดนี้ก็หาดูได้ยากมากๆเลยนะ ตอนนี้น้องวัดก็จะลงมาแล้วนะ
จะให้พี่สลมชิม
จัดไป ว้าว
นี่
โอ้
นี่เลย
เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยวปะ
ไม่เปรี้ยวครับ
เหรอ หวานใช่ไหม ลองชิมดูก่อน อืม รสชาติเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ แต่ สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui ครับ วันนี้ผมก็ได้แวะเวียนมาหาลุงอีกแล้วนะครับ ซึ่งลุงก็ได้พักอาศัยอยู่ในป่าลึกนะครับ เมื่อสองสามเดือนที่แล้วผมได้ข่าวว่ากระต๊อบของลุงนั้นโดนไฟไหม้นะครับ ซึ่งเราทั้งสองคนก็ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนนานแล้วนะครับ วันนี้เราทั้งสองก็ได้ถือโอกาสที่จะเข้าไป ที่กระต๊อบลุงอีกครั้งนะครับ เราจะไปดูกันว่ากระต๊อบลุงนั้นได้สร้างเสร็จหรือยังนะ หรือว่าโดนเผาจริงหรือเปล่า บางทีสิ่งที่ผมได้ยินมามันอาจจะไม่จริงก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาก็เป็นได้นะครับ วันนี้ผมกับน้องวัดก็จะลองเข้าไปดูกันว่า เรื่องที่ผมได้ยินนั้นจริงหรือไม่จริงนะ โดนเผาจริงหรือเปล่า หรือว่าโดนเผาไม่จริง ถ้าโดนเผาตอนนี้ลุงได้สร้างหรือยัง หรือว่าสร้างยังไม่เสร็จนะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ ไป ผมกับน้องวัดได้เดินทางมาถึงที่กระต๊อบลุงแล้วนะครับ เราลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ นี่ บรรยากาศโดยรอบที่นี่ก็ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ว่า มีบางจุดที่ถูกไฟไหม้นะครับทุกคน เห็นไหมครับตรงป่านู้นนะ ภูเขานู้นนะทุกคน ถูกไฟไหม้นะ ไฟไหม้รุนแรงมากๆครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าครับ โอ้ พี่ๆเห็นกระต๊อบไหมครับ กระต๊อบโดนไฟไหม้นะ น่าจะมาจากไฟป่าหรือเปล่า ไม่น่าจะมาจาก ฝีมือคนนะน่าจะมาจากไฟป่า
ถึงสักทีนะพี่สายลมนะ มึงเจออ้วยเหรอแล้วใกล้มา
อืมโอ้ยครับ
นั่นหลีก็ได้มึงเจอเลยกะ
เราทั้งสองคนก็ได้ลงมายังกระต๊อบลุงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆสำรวจบริเวณโดยรอบนะครับ ว่ากระต๊อบของลุงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ นี่คือสภาพกระต๊อบที่โดนไฟไหม้นะครับนี่นะ ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในกระต๊อบก็โดนไหม้ไปด้วยเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับบางทีข้าวของที่โดนไหม้ไปนั้นอาจจะมีคุณค่าหรือว่าอาจจะมีความหมายต่อลุงก็เป็นได้นะ แต่ตอนนี้ก็โดนไหม้ไปเกรียมเลยนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปดูกระต๊อบหลังใหม่กันดีกว่าครับ กระต๊อบหลังใหม่ที่ลุงได้สร้างขึ้นมาใหม่นะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ อืม ลุงก็ได้มุงหลังคา ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสังกะสีนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นผ้ายางนะครับแล้วก็ส่วนชายคาตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อใบจากหรือว่าใบที่ใช้มุงหลังคานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะ ใบไม้ชนิดนี้ ถ้าพี่ๆรู้ก็อย่าลืมเม้นบอกผมไว้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นใบอะไรนะแต่ที่รู้ๆกัน ใบไม้ชนิดนี้เขาจะไว้มุงหลังคานะตอนสมัยก่อน ตอนที่ยังไม่มีสังกะสีตอนที่ยังไม่มีกระเบื้องนะ คนสมัยก่อนก็จะมุงหลังคากันแบบนี้เลยนะพี่ก็จะใช้ใบชนิดนี้เลยนะปัจจุบันใบชนิดนี้ก็หาดูได้ยากมากๆเลยนะตั้งแต่มีสังกะสีตั้งแต่มีกระเบื้องตั้งแต่มีความเจริญเข้ามาการมุงหลังคาแบบนี้ก็หายไปเลยนะครับ ผมกับน้องวันก็จะออกไปหาวัตถุดิบแล้วก็หาฟืนเพื่อที่จะมาประกอบอาหารในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะพาพี่ๆไป เด็ดมะไฟมารับประทานกันนะ ดูซิว่ามะไฟที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงนะเราไปหาฟืนหาวัตถุดิบที่จะมาประกอบอาหารในค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับ ผมก็หาฟืนมาได้ในจำนวนหนึ่งแล้วนะครับเราไปหาน้องวัดกันดีกว่านะครับตอนนี้เขากำลังปีนลูกมะไฟอยู่นะไป น้องวัดอยู่นู่นนะ
เต็มเลยพี่ฉลม
เออเต็มต้นเลย
เยอะมาก
โอ้ พี่ๆครับมีฝั่งนู้นด้วยนะ นู่น โอ้
เยอะมาก
ใช่เยอะมากเลยอ่ะพี่ นี่นะ ตอนนี้
จะลงแล้วนะครับ
ตอนนี้น้องวัดก็จะลงมาแล้วนะ
จะให้พี่สลมชิม
จัดไป ว้าว น่าอร่อยมากเลย
อ่าอันนะครับ อืม โอเคลองดูพี่อร่อยมาก
ฮะ พี่ๆครับ
ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
ช่ำๆเลยนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะพี่ๆนะ จริงๆอ่ะลูกสวยมากเลยนะ
อืม
อืม
นี่เลยครับ นี่
โอ้
นี่เลย
เปรี้ยวไหมครับเปรี้ยวปะ
ไม่เปรี้ยวครับ
เหรอหวานใช่ไหม
ผมแกะให้อ่ะ
อืม โอเคครับ
ครับ
ลองชิมดูก่อน อืม รสชาติเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับแต่
หวานนำ
ใช่ นี่นะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวครับ เดี๋ยวผมจะแกะอีกหน่อยนะ นี่นะครับ อืม หวานครับหวาน แต่จะมีความเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมคือหวานครับ นี่นะ อืม อร่อยครับอร่อย อืม รสชาติ ไม่เหมือน รสชาติไม่เหมือนมะไฟป่านะครับ เหมือนเป็น มะไฟบ้านนะแล้วก็มีเยอะมากๆเลยนะ มีสามต้นนะแต่ละต้นลูกเยอะมากๆเลยพี่นะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆดูดีกว่านะ ลูกนี้ผมสามารถหยิบถึงเลยนะก็ฝั่งนู้น เยอะแยะเลยนะพี่ๆเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นนะนะ ลูกเยอะมากๆเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นลูกมะไฟไหมครับอืม ก็ ฝั่งนี้เต็มเลยนะทุกคน เหมือนมีใครมานะพี่ โอ้ย โอ้ย
ได้ไงพี่
น้องเบนมาได้ยังไงครับ
พี่ใส่ลมนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหมาซะไกลเลยนะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
อ๋อบังเอิญจริง
บังเอิญมากเลยอยู่ดีๆก็มาเจอกันเฉย โอเค
อันนี้ทำอะไรกินนะพี่
เดี๋ยวผมจะ ก่อไฟแล้วก็ไปตัดใบกล้วย
อืม
อืม คืนนี้เราก็ถ่ายด้วยกันนี่แหละ
ใช่เราจะมานอนกันสามคน
โอเค
โอ้ดีเลยผมจะได้มีเพื่อนนอนนะพี่
ดีมาก
ลุงไม่อยู่นะ
ๆใช่ลุงไม่อยู่ครับน่าจะลงไปบ้านนะเบส
อืม
อืม
โอ้พี่ มันเออจริงๆเลย
สุดจริง
ผมคิดว่าผมจะมาไม่ถึงมาไม่ถูกนะนะ
โอ้ยลุยป่ามาสักไกลเลยนะ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้ามานานแล้วหน้าบ้านคุณลุงเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะพี่พี่
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะไปตัด ใบกล้วยเพิ่มนะครับ
เข้าถึงอุปนาหรืออ๋อ
เราทั้งสามคนก็ได้ประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับ เมนูของเราก็มีห่อหมกนะครับ แล้วก็มีไข่ทอดนะ ต้ม
ใช่
ต้มเลียงนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมก็เรียกว่าผักหวานนะครับ
แหล่งชงดุ
แมงคงดุ
ใช่
แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ กุนเชียง เมนูหลักๆของเราวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรากินข้าวกันดีกว่านะครับวันนี้หิวแล้วนะ
ใช่ อืม มา เอาจะกอบบุ้งเนี่ย
อืมอืม เอาkita lah.
เหมือนอะ
Ya.
น้อยยัง
Bawa nau sana. Oh, ya ga.
เออน้องเบสไม่มานั่งผิงไฟกับเราเลย นอนแล้วหรือเปล่า
น้องเบส น้องเบสไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
อืม
ไปไทยหนักไทยเบา
อ่ะ
ผมว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะพี่นะ
เย็น
อาจจะเป็นเพราะเราอยู่ในป่าลึกมั้ง
อืม
ที่นี่มันมีลมตลอดไง
อืม
อืม ลมแรงเห็นไหมเรานั่งผิงไฟลมแรงเลย
ลมแรง
อู้ ผิงไฟก่อนนอน
ใช่นี่ก็ต้มน้ำนะ
ใช่
เดี๋ยวเรากินกัน ร่างกายจะได้อบอุ่น
อืม
ดีนะมาเจอพวกพี่สองคนแล้วนะไม่งั้นผมนอนเหงาอยู่แน่เลย
อืม
นอนเหงาแน่เลยคืนนี้
เหรอ อืม
บังเอิญมากครับ
จริง
คุณลุงก็ไม่อยู่เนาะ
ใช่ครับ
ผมว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้
อากาศเริ่มเริ่มเย็น
อืมมีลม
สับสนไปหมดแล้ว ตกลงเป็นฤดูหนาวหรือว่าหรือว่าฤดูฝนหรือว่าฤดูร้อน
ใช่บางทีก็มีฝนมา
ปนกันหมดเลย
สับสนอะ
สามฤดูมารวมกัน
สับอะไรนะพี่ สับอะไรนะ เอาไม่ใช่เหรอสับอะไรนะ
สับสน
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 สับสนเอาไปทำอะไร
สับสน
พี่เอาไปทำอะไรกิน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อสับ สับนี้ใช่ไหม
สับสนเอาไปทำอะไรเอาไปขายนะ
พี่เอาไปทำอะไร
อ๋อ ใช่ใช่
อืม สับสน
เอาไปแปรรูปไหม เอาไปแปรรูปเอาไปขายโอ้ยสบายเลย
อ๋อ เอาทำเป็นกระดาษเหรอ
เอาไปทำ ไม้กระดานก็ได้
อืม
ไม้กระดานนะ เอาไปสับสับสับ
อืมอืม
แต่ถ้าสับหมู
สับหมู
อร่อยเลย
สับหมูก็อร่อย สับหมูแล้วก็เอาไปทำทำกะเพรา
แล้วสับสาวอ่ะ
สับสาว สับสาวก็เจ็บนิดนึง
เจ็บนิดนึง
ไม่เท่าไหร่ประเจ้าแน่
เจ็บใจนี่ครับ สับสาวก็เจ็บใจ โดนสาวทิ้งอ่ะ
อืม
เออ
อืม
เจ็บใจตอนที่โดนสาวเทอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราทั้งสามคนก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ อาหารมื้อนี้อร่อยมากๆครับ เป็นฝีมือของน้องเบสแล้วก็ผมแล้วก็ท่านวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วนะครับโอเคสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะ แล้วพบกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ บาย น้องเบสบายท่านวัด
ไปครับ
ช่างมันเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะครับ ส่วนเมื่อคืนก็อากาศหนาวเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ลุงก็ได้กลับมาแล้วนะครับ น้องวัดสับอะไรอ่ะ
ไม่ได้สับครับเอาเขาเรียก เอาแล้วโอ้ขุยออกอ่ะขุยของหมากอ่ะ
ขุยออกใช่ไหมอ๋อขุยหมากใช่ไหมแต่ผมเรียกว่าไส้หมากนะ
ใช่ ได้ได้
<laughs> ไส้หมาก
ใส่หมาได้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไส้หมาใช่ไหม
ใช่ ไส้ไส้ครับ ผมเรียกว่าไส้ครับ ไส้หมากครับ
ได้มาก
ใช่ ผมจะบอกว่าที่สับๆอยู่นี่คือต้นหมากนะครับ นี่นะ นี่พื้นหลังเห็นไหมครับ ลุงเขาบอกว่าหมากเนี่ย เราทำฝ้าปูพื้นอยู่ได้นานมากๆเลยครับแปดถึงเก้าปีเลยนะ น้องเบสเป็นไงเมื่อคืนนอนสบายไหม
สบายครับแต่หนาวอะพี่
หนาวเล็กน้อยป่ะ
แอบแอบหนาวครับ
อันนี้ผมไม่ได้แอบหนาวนะโคตรหนาวหนาวจริง
โค โคตรหนาวใช่ไหม
ใช่
ผมนี่หนาวเล็กน้อยอ่ะ
อ๋อ
โอเค ส่วนน้องวัดอ่ะ
ครับ
เมื่อคืนเป็นไงหลับสบายไหม
ก็หนาวครับหนาว
หนาวมากป่ะ
อากาศดีครับ
หนาวเล็กน้อยหรือว่าหนาวเยอะๆ
หนาวเยอะ
หนาวเยอะใช่ไหมโอเค
ใช่หนาวมาก
สำหรับเช้านี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราทั้งสามคนหรือว่าสองคนวะเบสมาป่ะ
นี่ต้องดูอีกรอบหนึ่ง
เออสำหรับคลิปหน้าเบสยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะ คลิปหน้าเราก็จะมาช่วยลุงเขาทำกระต๊อบนะครับ นี่นะ ทำหลังคาใหม่แล้วก็ปูฝ้าด้วยนะครับ กระต๊อบหลังเก่านั้นโดนเผาไปแล้วนะพี่ๆผมไม่รู้ว่าโดนเผาไปได้ยังไงนะ เป็นฝีมือของคนหรือว่าเป็นฝีมือของธรรมชาติ ผมก็ไม่รู้นะ พอมารู้อีกทีก็โดนเผาเรียบเลยนะทุกคน ผมจะพาพี่ๆไปดูซากของ กระต๊อบอีกทีนะครับ ซากของกระต๊อบนะครับ นี่นะ โอ้ข้าวของเครื่องใช้นะครับ อืม เหลือแต่ซากนะทุกคน เห็นไหมครับ ก็นี่โซ่นะ โซ่ที่ไว้ล็อกประตูนะ ก็นี่คือ
ใบใบใบพัดใช่ไหม
นี่คือเครื่องตัดหญ้านะทุกคน เครื่องตัดหญ้าก็ไปหมดเลยนะ อืมเนี่ยนะอันนี้คือใบนะ โดนไฟไหม้นะทุกคน เนี่ย โดนไฟไหม้ แล้วก็หม้อด้วยนะ พี่พี่เห็นไหม อืม เช้านี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราทั้งสามคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสามได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บายครับ บายน้องวัด